มาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับอาจารย์แจงนะคะกับวันจันทร์วันเริ่มต้นของการทำงานเลยค่ะเดี๋ยวอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาเช็คภาพเช็คเสียงกันก่อนนะคะ ภาพเป็นยังไงบ้างคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหม ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับคอร์สเรียนสักคิ้วนะคะตามหัวข้อเลยเพราะว่าช่วงนี้นะคะก็จะ คนเริ่มมองหาอาชีพเสริมหรืออาชีพใหม่ในการสร้างรายได้นะคะวันนี้อาจารย์แจงนะคะก็จะ มานำเสนอเลยค่ะกับคอร์สเรียนสักคิ้วตาปากหรือจะเป็นคอร์สต่อขนตานะคะที่สถาบันคิ้วสวยอุบลนะคะมีหลากหลายคอร์สมากเลยค่ะอันดับแรกนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดหัวใจหรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆก่อนนะคะอันดับแรกเดี๋ยวอาจารย์จะกดแชร์ก่อนนะคะ วันนี้ก็มีเวลานะคะก็เดี๋ยวจะ มาพูดคุยกับแฟนคลับนะคะหรือ FC ของคิ้วสวยอุบลนะคะหรือ ลูกค้าที่สนใจในการเรียนสักคิ้วนะคะหรืออยากสร้างอาชีพเสริมนะคะอาชีพเสริมสร้างรายได้เนี่ย ที่อาจารย์อยากจะนำเสนอเพราะว่าหนึ่งคือ เรานะคะอยากที่จะบอกต่ออาชีพที่สามารถทำเงินแล้วก็สร้างรายได้ให้กับลูกค้าแล้วก็คนที่สนใจนะคะที่อยากจะทำอาชีพเสริมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงอาชีพนะคะตัวนี้นะคะหลากหลายคอร์สมากเลยค่ะเดี๋ยว อันดับแรกเดี๋ยวอาจารย์ขอกดแชร์ก่อนนะคะเราเข้าไปที่ ตรงด้านล่างของ ไลน์นะคะแล้วก็กดคำว่าแชร์นะคะเรากดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็หรือเราจะกดแชร์เก็บไว้นะคะเพื่อมาดูย้อนหลังก็ได้ค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็สามารถกดติดตาม ในคิ้วสวยอุบลได้นะคะเพจคิ้วสวยอุบลแล้วก็ร้านก็อยู่หน้าโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรีนะคะมีที่เดียวนะคะในจังหวัดอุบลเพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะชอบถามนะว่า มีหลายสาขาไหมอยู่ที่นี่นะคะมีสาขาเดียวนะคะเราเปิดบริการเนี่ยมาประมาณ 7-8 ปีแล้วแล้วก็มีสาขาเดียวนะคะไม่มีสาขาอื่นแล้วก็ไม่มีจังหวัดอื่นไม่มีสาขาอำเภออื่นๆเลยนะคะก็มีที่จังหวัดอุบลที่เดียวค่ะ คอร์สเรียนคอร์สแรกนะคะใคร สวัสดีค่ะคุณจตุรงค์นะคะสวัสดีค่ะคุณกำพล ไม่ได้มานานเลยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยค่ะอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องคอร์สแรกนะคะสำหรับลูกค้าที่ นักเรียนหรือคนที่สนใจนะคะกำลังมองหาอาชีพนี้เพราะว่าอาชีพนี้นะคะแต่ก่อนอาจารย์ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำอาชีพนี้เลยแหละแต่ว่าที่สนใจเพราะว่าเราเป็นคนชอบความสวยความงามอันดับแรกเลยเราจะต้องมีความชอบก่อนนะคะว่าเราชอบที่จะ ทำความงามไหมเราชอบที่จะออกแบบเขียนคิ้วหรือแต่งหน้าไหมนะคะต้องถามความชอบของตัวเองก่อนนะคะ ถ้าเราชอบในเรื่องของความสวยความงามแล้วมาถูกทางค่ะหรือใครกันนะคะที่อาจจะยังไม่ได้ชอบมากแต่อยากสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านนะคะอาจารย์ฟันธงเลยค่ะว่าอาชีพนี้สามารถทำเงินให้คุณได้นะคะ คอร์สแรกที่ร้านคิ้วสวยมีนะคะคอร์สแรกนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นสไลด์ดูให้ดูนะคะว่าคอร์สแรกนะคะจะเป็นคอร์สเรียนสักคิ้วสำหรับ คนที่สนใจแล้วรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นอาจารย์แนะนำเลยนะคะคอร์สนี้ค่ะเป็นคอร์สสักคิ้วสไลด์3มิติหรือคิ้วสีฝุ่นค่ะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นสไลด์ให้ ดูนะคะว่า คอร์สนี้มีรายละเอียดคอร์สแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเอาไปมุมขวานิดโอเคค่ะเนี่ยค่ะ ดูสไลด์นะคะคอร์สเรียนสักคิ้ว3วันค่ะ ตัวนี้นะคะในคอร์สเนี้ยนะคะก็คืออาจารย์จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยถ้าสำหรับลูกค้าที่ไม่สนใจ ที่สนใจที่จะอยากจะเรียนสักคิ้วนะคะเริ่มต้นไม่มีพื้นฐานเราก็สามารถเรียนได้ค่ะ ไม่มีพื้นฐานทุกคนจะคำถามแรกเลยที่เข้ามาคือไม่มีพื้นฐานสามารถเรียนได้ไหมสามารถเรียนได้นะคะตัวนี้ค่ะเป็นคอร์สเริ่มต้นแล้วก็ราคานะคะ ราคาพิเศษเนี่ยก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะ จัดให้พิเศษเลยนะคะวันนี้กับราคา 9,900 บาทค่ะ <laughs> เป็นไงคะ พิเศษมากๆเลยนะคะกับราคานี้ค่ะซึ่งในคอร์สนี้นะคะ เริ่มต้นเลยเราจะเรียนการวาดทรงคิ้วค่ะการออกแบบทรงคิ้วให้เข้ากับใบหน้านะคะตามหลักโงเ่เฮง การทำคิ้วไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะเราต้องทำตามหลักโงเ่เฮงให้เข้ากับใบหน้าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกงานนะคะเราจะต้องออกแบบแบบไหนให้เข้ากับใบหน้าให้เข้ากับโงเ่เฮงของเราเราก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะในการออกแบบ เรามีสูตรของการวัดองศาคิ้วนะคะวัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วสามารถออกแบบได้แบบไม่กี่นาทีเสร็จตัวนี้เป็น สูตรลับของทางร้านนะคะตัวนี้ก็จะสอนให้นักเรียนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้ด้วยค่ะ ส่วนต่อมานะคะเป็นการเรียนออกแบบคิ้วให้ถูกตามหลักโงเ่เฮงก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่าแต่ละบุคคลนะคะก็จะมีโงเ่เฮงไม่เหมือนกันเราก็จะออกแบบให้เฉพาะบุคคลต่อมานะคะเราจะฝึกร่างแบบแล้วก็ เขียนคิ้ว step by step นะคะ ก็คือออกแบบคิ้วตั้งแต่เริ่มต้นต้องออกแบบแบบไหน ต้องเขียนคิ้วแบบไหนถึงจะเข้ากับรูปหน้าของแต่ละบุคคล บางคนหน้ากลม บางคนหน้ายาว หรือบางคนหน้ารูปไข่นะคะ เราก็จะมีรูปแบบหน้าให้นักเรียนออกแบบนะคะ ว่าควรที่จะออกแบบคิ้วแบบไหนให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลค่ะ โอ้พูดแค่นี้คือแบบเยอะมากเลยกับราคาเท่านี้นะคะ คุณสามารถทำเงินได้อะอาจารย์ฟันธงเลยว่า ไม่เกินแบบ1เดือนเนี่ยถ้าคุณขยันหรือว่าคุณตั้งใจคุณจะสำเร็จในอาชีพนี้และสามารถคืนทุนได้ภายใน1เดือนค่ะ ต่อมานะคะที่อาจารย์จะสอนนะคะในคอร์สนี้ก็คือเทคนิคการเลือกสีให้เหมาะกับลูกค้า เคล็ดลับพิเศษในการออกสักแล้วสีออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นการ เทคนิคนะคะในการไล่เฉดสีให้ดูคิ้วมีมิติก็คือมีสีในคิ้วนะคะ ให้ดูมีมิติเป็นไล่เฉดสีคิ้วเข้มกลางอ่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะสอนในคอร์สนี้ด้วย แล้วก็เรียนรู้อุปกรณ์การใช้งาน และอาจารย์ก็จะสาธิตลงคนจริงให้ดูนะคะ ส่วน นักเรียนก็จะมีการสอบปฏิบัติลงคนจริงเหมือนกันค่ะ เป็นการเรียนรู้เนาะว่าพอเราได้ทำคนจริงแล้ว เราจะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีประสบการณ์มากขึ้น ได้เรียนรู้สิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้นะคะ ไม่ใช่สอนแต่กระดาษอย่างเดียวนะคะ เราสอนเรื่องของการออกแบบแล้วก็สักคนจริงด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าสนใจเนี่ยอาจารย์ก็คือ มีราคาพิเศษให้นั่นก็คือราคา 9,900 บาทนั่นเองค่ะ <laughs> โอเคค่ะอ่ะสนใจเห็นไหมคนสนใจเยอะก็สามารถสอบถาม inbox เข้ามาได้นะคะ ว่าสนใจคอร์สเรียนคอร์สสักคิ้วสไลด์นะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ให้นะคะสำหรับนักเรียนและพิเศษสุดค่ะ ทางร้านนะคะก็จะออกใบประกาศให้ด้วยนะคะ รับรองการเรียนจบหลักสูตร แต่ละคอร์สนะคะ ส่วน เดี๋ยวเราจะมีอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ก็มีหลากหลายคอร์สเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปนะคะ กับอีกคอร์สหนึ่งที่ถ้าบางคนนะคะอ่ะหนูไม่อยากเรียนสไลด์ หนูมีพื้นฐานแล้ว หรือ แนะนำเลยค่ะคอร์สคิ้วสไลด์สีฝุ่น สักปาก สักตานะคะ กับคอร์สนี้เลยค่ะ 15,900 บาทค่ะ คอร์สนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบเซตเลยนะคะสำหรับการสักคิ้วตาปากนะคะ ตัวนี้นะคะอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่า ราคานะคะลูกค้าสามารถนักเรียนสามารถนำไปใช้กับคนจริงได้นะคะไม่ใช่ว่าใช้ในช่วงระหว่างเรียนนะคะแต่เราสามารถใช้กับลูกค้าได้นะคะ คอร์สนี้เลยนะคะ เจอไหมคะ 15,900 บาทกับคอร์สสักคิ้วตาปากนะคะเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นสไลด์ให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าบางทีบางท่านอาจจะ ฟังไม่ทันนะคะหรือว่าอยากจะ save ไว้ดูนะคะก็สามารถกดแชร์ไว้ในที่เพจ ที่ Facebook ของตัวเองได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับคอร์สนี้อาจารย์จะไล่ให้ฟังเนาะว่ามันมีสอนอะไรบ้าง ก็เหมือนกันก็คือเรียน คิ้วสไลด์สีฝุ่นนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเทรนด์ฮิตมากๆเลยค่ะสไลด์สีฝุ่นสามารถโดนน้ำได้เลยนะคะคิ้ว ombre ค่ะเป็นคิ้วแบบเบาๆบางๆนะคะสำหรับวัยรุ่นสำหรับคนที่สนใจบอกว่าอยากสักคิ้วแต่ว่าไม่ชอบความเข้มเหมือนคิ้วสไลด์นะคะก็จะมี ombre นะคะแล้วก็เรียนสักขอบตา inner eyeliner ส่วนสักปากก็สอนนะคะเป็นการแก้ปากคล้ำเป็นเทคนิคยุโรปนั่นเองค่ะเทคนิคการออกแบบคิ้วให้เข้ากับใบหน้าการวัดองศาคิ้วการฝึกร่างแบบแล้วก็เคล็ดลับการใช้สีให้ออกมาเป็นธรรมชาตินะคะอุปกรณ์ในการสักและอาจารย์สาธิตพร้อมนักเรียนปฏิบัติในวันสุดท้ายนะคะและก็ในคอร์สนะคะแต่ทุกคอร์สเนี่ยก็จะสอนเทคนิคการลบคิ้วให้เนียนนะคะ ตัวนี้นะคะก็รับใบประกาศเช่นเดียวกันเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะอาจารย์ก็แนะนำคอร์สนี้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าถ้าเราจะทำอาชีพนี้เราก็ต้องทำให้มันครบใช่ไหมคะก็คือมี คอร์สสักคิ้วสักตาสักปากในคอร์สเดียวนะคะในราคา 15,900 บาทค่ะ เห็นไหม CF ได้นะคะ ถ้าใครดูไลฟ์นี้ ทักเข้ามาใน inbox สอบถามได้นะคะขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสนใจจองคอร์สเรียนได้ค่ะ อาชีพนี้เนาะ อาจารย์จะเล่าก่อนว่าเราเนี่ยคือไม่มีพื้นฐานเลยไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ไม่คิดว่าตัวเองจะสักคิ้วได้ แต่อาจารย์ค่ะมีเคล็ดลับให้กับนักเรียนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับในการเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับการสักคิ้วมานานแล้วเราก็มีเคล็ดลับเรามีประสบการณ์ที่จะถ่ายทอดให้กับทุกๆคนนะคะว่าเราจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ต้องทำแบบไหนต้องทำยังไงให้ได้ รายได้นะคะหลักแสนหลักล้านโอเคค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถจองคอร์สเรียนได้เลยค่ะ วันนี้ไปเร็วนิดนึงเพราะว่า เผื่อมีเวลาทักทายกับ แฟนคลับนะคะ FC ถ้าใครอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะในไลน์นี้ ส่วนต่อมาค่ะ ถ้าลูกค้าที่สนใจหรือว่านักเรียนที่สนใจนะคะอยากเรียนเพิ่มเติมหรือว่า เขาเรียกว่าสนใจในอาชีพสักคิ้ว แต่ว่าไม่อยากเรียนคิ้วสไลด์แล้วมันธรรมดาไปแล้ว ตอนนี้ก็มีนะคะที่กำลังฮิตก็คือเป็นคิ้วลายเส้นค่ะ อาจารย์แนะนำคอร์สนี้เลยนะคะ กับคอร์สเรียนคิ้วสไลด์สีฝุ่น 4 มิติ 6 มิติ แล้วก็คิ้วลายเส้นผสม shading นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ คอร์สคิ้วลายเส้นนั่นเองค่ะ ในราคาเพียง 15,900 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ ให้สำหรับนักเรียนที่สนใจจริงๆเลยนะคะว่าเพราะว่าในราคานี้นะคะเรามีอุปกรณ์ให้ครบเซตค่ะ แล้วก็มีใบประกาศให้ด้วยนะคะ หลังจากเราเรียนจบแล้วนะคะ เป็นใบประกาศจากทางร้านนะคะ ตัวนี้ค่ะในหลักสูตรจะเรียน 3 วันนะคะ ก็จะมีคิ้วสไลด์ คิ้ว 4 มิตินะคะ แล้วก็คิ้ว 6 มิติ คิ้วผสมลายเส้นนะคะ ส่วนเทคนิคนะคะก็เหมือนกันก็คือเทคนิคการออกแบบให้เข้ากับใบหน้า ให้เข้ากับโหงวเฮ้งนะคะ ในแต่ละบุคคล ใบหน้ารูปไข่ ใบหน้ารูปหัวใจ ใบหน้ารูปเพชร ต้องเหมาะสมสำหรับคิ้วแบบไหน โหงวเฮ้งแบบไหน ในคอร์สนะคะจะมีสอนให้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากที่จะ มีอาชีพที่มั่นคง นอกจากอาชีพที่บางคนนะคะ คิดว่าเรียนจบมาต้องทำงานออฟฟิศต้องทำงานราชการ แล้วอาชีพนี้ ไม่มั่นคงอาชีพเสริมสวยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนคนอาจจะไม่ได้ให้ความนิยมนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ อาชีพนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าถ้าใคร สนใจแล้วอยากจะมาเรียนนะคะ ยังไม่เอานะคะ มันมีแต่ ฮอตตลอดอะค่ะ อาชีพนี้ อาจารย์แนะนำเลยนะคะ กับคอร์สเรียนคิ้วลายเส้นนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้นะคะก็คือคนที่จะเรียนในคอร์สนี้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าหนึ่งคือ มันต้องใช้ ความสามารถนิดนึงเนาะแต่อาจารย์มีเทคนิคในการเรียนแล้วก็ในการทำนะคะที่ง่ายมากเราจะสอน step by step ค่อยๆ เริ่มต้นตั้งแต่เราเขียนโครงคิ้วออกแบบคิ้วทำงานลายเส้น การสักต้องสักแบบไหน ต้องเขียนคิ้วไปในทิศทางไหนนะคะ ถึงจะดูเป็นธรรมชาติ และในคอร์สนี้นะคะก็จะมีการแถมการสักลบคิ้วนะคะ ให้เนียนด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะคือแถมให้พิเศษเลย เราไม่ต้องไปลงคอร์สเรียนคอร์สอื่นเพิ่มนะคะ ก็จะมีอยู่ในคอร์สนี้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบเซตเช่นกันค่ะ มีคำถามไหมคะ ทีมงานบอกอาจารย์ด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามในไลฟ์นะคะ ก็จะได้ตอบไปให้สดๆเลยทีนี้ต่อมานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า คอร์สสักคิ้วมันธรรมดาไป ไม่อยากเรียนสักคิ้วแล้วคือแบบรู้สึกว่ากลัวมีเลือดมีแบบเข็มอะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็กลัวใช่ไหมคะ อาจจะมาคอร์สนี้เลยนะคะ คือคอร์สเรียนต่อขนตา เห็นไหมคะ คอร์สเรียนต่อขนตา คุณสำรวยสวัสดีค่ะ อาจารย์แจงติดตามอยู่นะคะค่ะ คุณสำรวยเป็น FC เลยนะคะ เป็นแฟนคลับอยู่ที่ต่างประเทศนะคะตัว คุณสำรวยนี่คือจะดูประจำเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคุณจตุรงค์ถามว่าเรียนกี่วันครับ เรียน 3 วันนะคะ 3 วันสามารถประกอบอาชีพได้เลยนะ ตัวนี้สำหรับคนไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็อยากเรียน เพื่อ อัพเทคนิคก็ได้ หรือจะ เรียนแบบเราไม่มีพื้นฐานเราก็สามารถเรียนได้นะคะ ต่อมานะคะคอร์สเรียนต่อขนตาค่ะที่อาจารย์ แนะนำนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่า อยากที่จะเรียนแบบเขาเรียกอะไรไม่อยากเรียนเรื่องเกี่ยวกับงานสักใช่ไหมคะก็มีคอร์สเรียนต่อขนตา ซึ่งตอนนี้ฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับการต่อขนตาบางท่านนะคะ เรียนไม่กี่วันนะคะ สามารถคืนทุนได้เลยไม่ต้องถึงเดือนค่ะ ไม่กี่วัน confirm เลยค่ะ กับราคานี้เลยนะคะ 12,900 บาทค่ะ เห็นไหม ทีมงานอาจารย์ <laughs> เป็นไงคะ เห็นไหมลงทุนให้เลยนะคะว่าคือแบบเรานำเสนอวันนี้คือต้องการให้ทุกคนนะคะมีอาชีพมีรายได้หลักแสนหลักล้านนะคะถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันจะได้เหรอทำราคาหลักร้อยหลักพันอาจารย์ก็เคยคิดแบบนี้ค่ะว่ามันจะได้เหรอแต่พอเราทำจริงๆนะคะ จากที่เราคิดว่าเฮ้ยมันหลักร้อยแต่มันไม่ใช่ค่ะรายได้นะคะต่อเดือนเนี่ยโอ้โหก็เหมือนที่อาจารย์บอกค่ะว่าสร้างรายได้หลักล้านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรูปแบบการเรียนของคอร์สเรียนต่อขนตานะคะก็จะสอนอยู่4สไตล์นะคะนั่นก็คือคลาสสิก volume Russia volume แล้วก็คิมนะคะตัวนี้ค่ะเป็นการดีไซน์ขนตานะคะ ให้มีหลากหลายรูปแบบให้เข้ากับดวงตาของลูกค้านะคะเรียนรู้เกี่ยวกับขนตาทฤษฎีแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์อย่างถูกต้องนะคะบางท่านนะคะเรียนจากที่อื่นหรือไปเรียนมาแล้วอาจจะไม่ได้เรียนถึงลึกถึงเรื่องอุปกรณ์วิธีการใช้นะคะที่ถูกต้องบางทีเราไปใช้จริงอะทำไมขนตาหลุดง่ายจังทำไม ต่อแล้วเคืองจังทำไมต่อแล้วมีแผลติดเชื้อทำไมมีเชื้อราเกิดที่ขนตาหรือทำไมต่อแล้วตาแดงเนี้ยค่ะเราก็จะมีเทคนิคนะคะ ส่วนเราจะออกแบบ ดีไซน์นะคะรูปทรงให้เข้ากับดวงตาเราก็มีสอนนะคะเลือกความยาวน้ำหนักของเส้นขนตาเทคนิคการจับช่อ volume 3D 6D ขั้นตอนการทำสปาถอดขนตานะคะแล้วก็เทคนิคการถ่ายรูปค่ะ เห็นในเพจถ่ายรูปสวยๆนะคะเราก็มีเทคนิคนะคะเราก็สอนให้นักเรียนค่ะ ต่อมานะคะนอกจากที่เราจะสอน ในทฤษฎีแล้วปฏิบัติก็ต้องเรียนเหมือนกันนะคะ ซึ่งทฤษฎีปฏิบัติเนี่ยต้องมาควบคู่กันเลย เพราะว่า 1 คือจะได้ทำงานได้เป็นแล้วก็ถูกต้องนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการสอบลงคนจริงด้วย พอสอบเสร็จแล้วเราก็รับใบประกาศได้เลยค่ะ ทาง สถาบันนะคะก็จะออกใบประกาศให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ ในราคา 12,900 บาทค่ะ โอเคสำหรับคอร์สนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถ จองเรียนได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ คอร์สสร้างเงินล้าน วันนี้เอาแค่ไม่กี่คอร์สไปก่อนนะ เพราะว่าที่เรียนเนี่ยมีทั้งคอร์ส BB Go รอบหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอก BB Go ก็มีสอนนะคะ lifting ขนตา lifting คิ้ว หรือจะเป็นแว็กสัดส่วนตามร่างกายนะคะ ก็มีสอนอยากเรียนเรื่องลบก็มีสอนนะคะ บางคนนะคะบางท่านสนใจอยากเรียนเรื่องลบนะคะ ขอซื้อน้ำยาแต่ว่าที่เราสถาบันเรานะคะ คือต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลบก่อน เราจะไม่ขายน้ำยาอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องทำให้มันถูกต้องด้วย เพราะว่าคือเราคำนึงถึงการบริการลูกค้านะคะว่าถ้าเราน้ำยาไปแล้วเราไม่เรียนรู้ถึงกับ วิธีการใช้หรือวิธีการดูแลวิธีการปฏิบัตินะคะทำไม่ถูกต้องขึ้นมาอาจจะส่งผลเสียกับลูกค้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนนะคะ ถ้าเราอยากมีอาชีพที่มั่นคง อาจารย์แนะนำเลยค่ะ อาชีพสักคิ้ว สักตาสักปากหรือต่อขนตานะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้ มีคำถามไหมคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถทักเข้ามาในข้อความเพจได้นะคะ มีแอดมินคอยตอบนะคะ แล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ว่ามีคอร์สไหนบ้าง แล้วก็ ราคาเท่าไหร่ เรียนกี่วันนะคะ ในคอร์สมีอะไรให้บ้างเนี่ยค่ะ สามารถสอบถามได้นะคะ วันนี้มาเกี่ยวกับการสร้างอาชีพให้กับทุกๆคนนะคะ ที่สนใจอยากหาอาชีพเสริมก็ได้ บางคนนะคะทำงานประจำอยู่อยากมีอาชีพเสริม อาจารย์ก็แนะนำเลยนะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจก็ อย่าลืมนะคะ ร้านคิ้วสวยอุบลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยด้านหลังเนี่ยไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียวนะคะพรุ่งนี้ก็มีนักเรียนที่จะมาเรียนคอร์สสักคิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ นักเรียนมาจากเกาหลีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนักเรียนมาอีกนะยังไงนะคะ ถ้าคนสนใจหรือว่าอยากมีอาชีพเสริมก็รีบๆจองคอร์สนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมี เวลาสอนเยอะเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือต้องแบ่งทำงานด้วยแล้วก็แบ่งสอนด้วยนะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะ ทีมงานว่ายังไงนะคะ เดือนนี้ก็คอร์สเราจะเต็มแล้วใช่ไหมคะ เหลือ อ๋อคอร์สใกล้เต็มแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าทีมงานจะเป็นคนดูคิวนะคะ <laughs> คอร์สใกล้เต็มแล้วนะคะ ก็คือน่าจะเหลือแค่สิ้นเดือนนะคะ อีกไม่กี่ท่านก็จะเต็มแล้วก็จะเป็นเดือนหน้าเลยนะคะ เดือนหน้าก็ มันก็จะยืดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รีบจองเรียนนะคะ ไม่รีบทำเงินนะคะ คุณอาจจะล้าหลังหรือว่าอาจจะตามคนอื่นไม่ทัน คุณมาเร่ง speed แบบเห็นคนอื่นเขาแบบอุ้ยมาทำอาชีพนี้แล้วมีเงินมีรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราสนใจรีบเรียนรีบทำนะคะ เราก็จะเป็นคนที่นำหน้าแซงหน้าคนอื่นค่ะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อาจารย์ฝาก คอร์สเรียนคอร์สสักคิ้วตาป่าแล้วก็ต่อขนตาด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ รอบหน้านะคะ เจอกันใหม่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ